สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ เมืองตลุงผักสดนะครับ ยามดึกๆเราก็พามาชมผักเหมือนเดิมครับ อยู่ที่ร้านนะฮะ เตรียมนะครับจัดผักให้ลูกค้าได้มาเลือกซื้อนะครับ ตอนดึกๆก็ยังมีลูกค้าเข้ามาซื้อเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางบางท่านก็ยังไม่ปิดร้านนะครับ ตามร้านอาหาร บางท่านก็ปิดร้านแล้วก็ เข้ามาซื้อผักไปเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการ ใช้พรุ่งนี้เช้าอย่างเงี้ยนะตอนเช้าๆเขาไม่ต้องได้ลุกมานะครับ เนื่องจากว่าทางร้านเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พอเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะลูกค้าก็จะมี เวลานะครับ พักผ่อนเยอะมากขึ้นนะครับจากเวลาที่ ได้ นะครับ มาซื้อลุกหรือว่าลุกมาซื้อตอนดึกๆนะครับก็ เลิกงานแล้วนะครับก็มาซื้อได้เลยนะครับในช่วงจังหวะก่อนพักผ่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมนะครับจัดผัก เพื่อรอลูกค้าแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จยังยังจัดไม่เสร็จนะแต่ก็ดึกพอสมควรแล้วครับตอนนี้ อ่ะ นี่ครับ ผักก็จะมี อ่าไม่มีอะไรแปลกนะครับประมาณเดิมนะครับ นี่ครับ เขียววันนี้ก็สวยๆครับ ของช่วงนี้ก็เป็นบางอย่างนะครับ ที่สวยบ้างไม่สวยบ้างเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ พอช่วงหน้าฝนจะทำของยากครับ นะแล้วก็ ของหลายๆอย่างบางทีมันจะเอาออกมายากจากสวนก็มี ราคาก็อาจจะชัดนะครับขึ้นไปอีกอัพขึ้นไปอีกนะ นะครับ เวลา อาของดูครับ แต่พวกนี้ แต่งเยอะฮะ ตัวนี้โซนนี้จะเป็นของแห้งครับ โซนนี้เป็นของแห้ง เราเอามาขายเสริมนะครับมาเสริมเพื่อ นะครับอาจจะให้มีหลายๆอย่างคือกำไร ไม่ใช่ว่ากำไรจะเยอะนะครับกำไรอย่างถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกเขาส่งมาสิบเอ็ดอ่าส่งมาสิบสามบาทนะครับ นี่ฮะสำหรับถั่วงอกเราส่งมาสิบสามเราขายแค่สิบห้าบาทนะครับกำไรสองบาทพูดถึงว่าคุ้มไหมไม่คุ้มแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเสียถุงหนึ่งคือของมันเสียง่ายครับถ้าเสียถุงหนึ่งนี่ก็ไปหมดเลย นะครับเสียถุงสองถุงเนี่ยกำไรนะครับ คือเราขายสิบห้าบาทขายถูกนะครับ เพื่อที่จะมาปน เอากำไรมาปนปนกับพวกผักของเราแต่ว่าอันดับหลักๆก็คือนะครับผักของเรานี่แหละนะครับ หลักๆนะครับ นี่คือพวกผักของเราเราจะเอามาแจมกันเฉยๆครับ นะครับแจมกันช่วยขายช่วยกันนะครับช่วยกันขายไปนะครับ นี่คือของยกถุงที่อันนี้คือของที่เราที นะครับเนี่ย แล้วฝั่งนู้นจะเป็นของยกถุงที่ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกัน นะครับ ประมาณนี้ครับของด้านบนนะฮะมีแขวน อ่าอาจจะไม่ครบแต่ก็พอมีบ้างนะเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้มาเลือกซื้อครับ เป็นของเครื่อง แกงบ้างเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวบ้าง นะฮะอันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง พวกชุดเครื่องทำก๋วยเตี๋ยว นะครับ อ่ะเดี๋ยว ไปชมโซนผักใบกันบ้างครับ นี่ครับโซนผักใบนะครับ โซนผักใบก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอาจจะมีเสริมนะครับมัดมัดเสริมในช่วงดึกๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับต้นหอม เอ่อ ผักกาดกระหล่ำครับยังไม่เสร็จนะครับกระหล่ำเสร็จแล้วแต่ว่าผักกาดยังนะครับ ตอนนี้เราก็ด้านบนก็ทำความสะอาดนะ ให้มันดูสะอาดหูสะอาดตาครับเนี่ยนะครับ ของโซนนี้ครับ โอเคครับสำหรับแค่นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ